สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊เอริซ่าค่ะ นี่เราจะมาตัดไส้กรอกนะคะ เตรียมของไปขายค่ะ ตอนนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกสาวไปโรงเรียนค่ะ ไม่มีผู้ช่วยทำเอง ย่างเองขายเอง ผู้ช่วยอีกหนึ่งคนกำลังตัดผักอยู่ค่ะ ก็คือคุณแม่ค่ะ ส่วนพนักงานอีกคนก็กำลังเตรียมของทำผัดหมี่นะคะ <coughs> สู้ๆนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ แต่ก็ต้องสู้ๆ ถ้าตัดก็แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมาช้าตรงที่มาเสียบ เอาเสียบไม้นี่ต้องระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม้มันทิ่มมือ เพราะว่าไม้มันแหลม วันนี้ไส้กรอกไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ เพราะบ้านตากไส้กรอกช้าค่ะ ถ้าไส้กรอกแห้งมันจะย่างสุกไวนะคะ ไส้กรอกจะย่างออกมาสวยมาก แต่วันนี้น่าจะสุกช้านิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวค่ะ วันหนึ่งเราก็ทำประมาณ 400-500 ไม้นะคะ มันมีหลายอย่าง มีทั้งไส้อั่ว มีแหนม ไส้กรอก แหนมตุ้มก็มีนะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะเสียบต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ